สวัสดีครับ วันนี้ จี ที อาร์ จะนำเสนอจักรยาน trinx รุ่น M สองสามเจ็ด นะครับ รุ่นนี้จะเป็นล้อ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เฟรมอลูมิเนียม ยี่สิบเอ็ด เกียร์ ตัวเริ่มต้นนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะเป็นดุมปลดเร็วนะครับ ชุดเกียร์ก็จะเป็นชิมาโน่นะครับ โช้คตัวนี้ล็อกไม่ได้นะครับ เป็นเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเหมาะสำหรับตัวเริ่มต้นสำหรับผู้เริ่มปั่นนะฮะ ราคาไม่แพงครับ ตีนผีก็เป็นของทัวนี่นะครับ เฟืองชิมาโน่ ดิสเบรกเคเบิล กระโหลกเป็นกระโหลกแบริ่งนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ปั่นดีนะครับ ไซส์ก็จะเป็นไซส์สิบหกนะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่ต้องการจะสั่งซื้อก็โทรได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ห้า นะครับ บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ หรือเข้าไปคุยกันใน Facebook ของ GTR Bike ก็ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ มีบริการซ่อมนะครับ จัดส่ง โกดังสินค้านะครับ ครบวงจรเลยนะครับ บริการอะไหล่ของ trinx ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ